สวัสดีครับ เรามาพบกับวิดีโอชุดที่ 18 นะครับ ยังอยู่ที่ฟอร์มขายสินค้านะครับ ในวิดีโอนี้เราจะทำการเขียนคำสั่งลงไปที่ฟอร์มขายสินค้านะครับ เริ่มต้นก็คือเราจะต้องไปที่ฟอร์ม main นะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูขายสินค้านะครับ เราก็จะทำการใส่โค้ดสั่งให้ฟอร์มขายสินค้าโชว์ขึ้นมาเมื่อมีการคลิกที่เมนูขายสินค้า โดยเราจะพิมพ์คำสั่ง fshow นะครับ เป็น sub ที่เราสร้างมาแล้วนะครับ ตามด้วยชื่อฟอร์มนะครับ frm sale นะครับ ทดสอบรันนะครับ คลิกที่ขายสินค้า ฟอร์มขายสินค้าก็จะโชว์ขึ้นมา ในส่วนของฟอร์มขายสินค้านะครับ เราก็จะเขียนคำสั่งดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเมื่อฟอร์มโหลดขึ้นมานะครับ เราจะให้มีการรันในส่วนของรหัสของข้อมูลสินค้านะครับ มาโชว์ที่ Combo Box ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้รหัสสินค้านะครับ มาโชว์ในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ฟอร์มโหลดนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้าง sub show ID ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อ sub ขึ้นมาใหม่นะครับ sub show ID ครับ enter นะครับ ดึงข้อมูลมาแสดงที่ cb id ครับ เฉพาะรหัสลูกค้า เราก็จะทำการประกาศตัวแปรนะครับ ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ชื่อ dtid cut add new data table นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการดึงข้อมูลมาใส่ในตัวแปร dtid cut นะครับ เท่ากับ get data นะครับ ในที่นี้ก็คือ เราจะต้องใส่คำสั่ง SQL เข้าไปนะครับ ก็ต้องมาดูว่าใน ฐานข้อมูลของเรานะครับที่เป็น table ลูกค้านะครับ ก็คือ tb cut โดยเราจะดึงข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเฉพาะ ID มาแสดง โดยมีเงื่อนไขว่าสถานะนะครับ ที่เราจะดึงขึ้นมานะครับ ก็คือ สถานะ 1 นะครับ เป็น 1 นะครับ ก็คืออยู่ในระบบนะครับ ก็ใส่คำสั่งเข้าไปนะครับ select star from tb customer มีเงื่อนไขนะครับคือ where status เท่ากับ 1 แล้วก็ให้เรียงนะครับลำดับข้อมูลนะครับ เฉพาะ field id cut นะครับ ก็คือ order by จะเป็นการเรียงข้อมูลนะครับ จาก field id cut จากน้อยไปหามากนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเช็คว่าถ้า dt cut row count ก็คือถ้าค้นหานะครับจากคำสั่ง select นะครับ แล้วเจอนะครับ เจอก็คือ row count จะมากกว่า 0 ก็ให้ทำการวนลูปนะครับ โดยใช้คำสั่ง for each นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรเป็น row นะครับ add new data table add new add data row นะครับ in dt row นะครับ ก็คือสร้างตัวแปรวนลูปนะครับ สร้างตัวแปร row ขึ้นมาชนิดเป็น data row นะครับ โดยให้มีการวนข้อมูล ทั้งหมดนะครับของตัวแปร dt id cut นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้ว with cb id cut นะครับก๊อปไปไว้ข้างในนะครับ อันนี้คือเป็นการย่นคำสั่งของ cb cut นะครับ ข้างใน loop นะครับก็คือเราจะให้ add ข้อมูลเข้ามาใน cb id cut นะครับ ก็จะใช้ dot item dot add นะครับ ตามด้วยตัวแปร row dot item ที่ 0 นะครับ dot item ที่ 0 ก็หมายถึงว่าตอนที่เราใช้คำสั่ง select star from นะครับ มันจะทำการดึงทุก field มานะครับ ดึงทุก field มา เพราะนั้นที่เราบอกว่า row dot item ที่ 0 ก็คือ มันจะเอา field ของ id card add เข้าไปใน cb id card นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าต้องการชื่อเราก็เปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 0 1 2 3 4 และ 5 นะครับ อันนี้ก็จะ add ข้อมูลเข้าไปใน combo box ของเรานะครับ จากนั้นก่อนที่จะมีการ add นะครับ เราจะต้องสั่งให้ combo box นะครับ เคลียร์ข้อมูลออกไปก่อน แล้วก็ให้ add ข้อความเข้าไปนะครับ บอกว่า เลือกรหัสลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือสั่งให้มันเลือกข้อความอันนี้ขึ้นมาแสดงก่อนนะครับ โดยเราก็จะพิมพ์เป็น dot i dot select index เท่ากับ 0 นะครับ เพราะว่าอันนี้มัน add ไปรายการแรกนะครับ index จะเป็น 0 นะครับ ก็ในส่วนของ sub show id card นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็เรียกใช้ sub show id ที่ form load นะครับ show id card ทดสอบรันนะครับ ไปที่ขายสินค้านะครับ อันนี้ก็คือเรา add ข้อความเลือกรหัสลูกค้านะครับ แล้วมันก็จะทำการ select ข้อความนี้เป็นโชว์ขึ้นมาเป็นลำดับแรก เมื่อเราคลิกที่ combo box นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเรามีการคลิกเลือกรหัสลูกค้านะครับ แต่ละคนนะครับ เราก็จะทำการดึงข้อมูลมาแสดงที่ label ของเราที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือชื่อนามสกุลและเบอร์โทรตามรหัสที่เราได้มีการเลือกนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงข้อมูล เมื่อมีการคลิกเลือกรหัสนะครับเราจะเอาข้อมูลมาแสดงที่ label นะครับ ให้เราเข้าไปที่ cb id card นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะอยู่ที่เหตุการณ์ cb id card select index change นะครับ ให้เราใส่คำสั่งแบบนี้นะครับ with cb id card นะก็คือย่นคำสั่งนะครับ เราจะทำการเคลียร์ข้อมูลก่อนนะครับ ก็คือ lbfname.text lblname.text lbtel.text นะครับ จากนั้นเราก็จะประกาศตัวแปร dt detail cut add new data table ก็คือเป็นตัวแปรที่ไว้สำหรับเก็บข้อมูลที่เราค้นหามาได้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการให้ตัวแปร dt cut เท่ากับ get data ก็คือใส่คำสั่ง select star from tb customer นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่ารหัสนะครับ ต้องเท่ากับฟันเดี่ยวฟันคู่ and cb id cut text and ฟันคู่ฟันเดี่ยว แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คือ and สถานะนะครับ ต้องเป็น 1 นะครับ ดึงข้อมูลทั้งหมดจากตาราง tb customer มีเงื่อนไขว่า id เท่ากับ cb id cut ก็คือที่เราทำการคลิกเลือก และสถานะต้องเป็น 1 นะครับ ก็คือยังใช้งานอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบว่าถ้า dt detail cut row count มากกว่า 0 จริงนะครับ ก็คือพบข้อมูลนะครับ ก็จะให้ lbfname.text เท่ากับ dt detail row ที่ 0 item ที่ 1 to string lblname.text เท่ากับ dt row ที่ 0 item ที่ 2 item ที่ 3 item ที่ 2 to string แล้วก็สุดท้ายนะครับ เท่ากับ dt row ที่ 0 item ที่ 3 to string จะเห็นว่าอันนี้เราไม่ต้องวนลูปเนื่องจากว่าตอนที่เรามีการคลิกเลือกข้อมูลของรหัสสินค้ารหัสลูกค้า ข้อมูลนั้นจะมาแค่1 record เท่านั้น1 record หมายถึง row ก็จะเป็น 0 ส่วน item ก็คือ field ที่เราจะนำมาแสดงนะครับ อย่างที่บอก แถวที่ 0 field ที่ 1 field ที่ 1 ก็คือชื่อนะครับ field ที่ 2 ก็นามสกุล แล้วก็ field ที่เป็นรหัสเบอร์โทรนะครับ ก็จะเป็น field ที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 เป็น field ที่ 4 นะครับ โดยนะครับเราจะต้องใส่เงื่อนไขเพิ่มนะครับ ก็คือเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้า dot select index นะครับ ไม่เท่ากับ 0 จริงนะครับ ถึงค่อยทำการค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าตอนที่เรามีการเลือกนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเขาเลือกเป็นข้อมูลของรหัสสินค้านะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นอันแรกที่โชว์ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีค่าเป็น0ก็จะไม่ทำการค้นหานะครับ ทดสอบรันนะครับ ก็ที่ขายสินค้านะครับ เพราะนั้นอันนี้คือ select index เป็น 0 มันก็จะไม่ค้นหาตรงนี้นะครับ แต่เมื่อเราเลือกเป็นรายการอื่นปุ๊บ ก็จะทำการดึงข้อมูลมาใส่ใน label ที่เราเขียนคำสั่งเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกรายการแรกมันก็จะเคลียร์ข้อมูลตรงนี้ออกนะครับในส่วนของการดึงข้อมูลมาแสดงที่ CB ID Cut นะครับ แล้วก็การค้นหาข้อมูลจากการเลือก CB ID Cut ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ